สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ผู้สาวขาเลาะพาเลาะอีกแล้วนะคะ ขับรถชมบรรยากาศวิวสวยๆ ธรรมชาติอยู่ที่เมืองไทยเขตบ้านนอกเขตชนบทนะคะ ถนนเส้นนี้เนาะตอนนี้ตีอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ วังน้ำเขียวนี้ก็ขึ้นกับนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านบอกได้เลยว่าแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านอุ้ยสวยสดงดงามตลอดฟ้าตลอดปีนะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่เว้นแต่ละวันนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนเป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่ก็เรียกว่าใช้ทางลัดก็ว่าได้นะ ใช้ทางลัดก็ว่าได้ลัดสู่เขาใหญ่เนาะถ้าพูดถึงว่าเขาใหญ่นี่ก็ไปได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทาง ปราจีนบุรีนะคะ ทุกคน แบบถนนอยู่ที่เมืองไทยตีก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะคือถ้าใครรู้ก็คือใช้ทางลัดทะลุหากันได้นะคะ ถนนเมืองไทย หรือว่าเราจะมาทาง กรุงเทพหรือว่ามาทางสระบุรีนะคะ ก็จะมีทางเข้ามาเขาใหญ่นะคะ ถ้าพูดถึงว่าเขาใหญ่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนอยากจะมาสัมผัสทางธรรมชาตินะคะ เป็นเพื่อนเรียกว่าถ้าตีจำไม่ผิดเนาะเพื่อนว่าเป็นอ่าเป็นแหล่งมรดกโลกเลยหรือเปล่านี่แหละ ถ้าตีจำไม่ผิดนะว่าเป็นมรดกโลกนะคะ ที่เขาใหญ่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามมากๆทางธรรมชาตินะคะ นะคะ อันนี้เนาะที่ตีอยากจะมานำเสนอวันนี้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพามาดูตรงนี้ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์อีกหนึ่งจุดที่ตีอยากนำเสนอนะเห็นไหมมันเขียนว่าห้องน้ำห้องสุขาอาบน้ำได้นะคะ ทุกคนอาบน้ำได้เพิ่นจะแยกมีทั้งห้องน้ำคนพิการหรือว่าห้องน้ำสำหรับผู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้หญิงท้องอะค่ะทุกคนเนาะมันก็จะมีที่จอดรถจุดพักรถนะคะ นี่คือทุกอย่างคือบริการฟรีนะคะ มีของอยู่ของกินขายนะคะ ทุกคนอันนี้คือตามถนนชนบทนะเท่าที่ตีเห็นนั้นเป็นเขียนว่าทางหลวงชนบทดูค่ะรถนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นรถบัสรถบัสสองสามรถบัสและตีตั้งแต่ตีขับรถมาตีไม่ได้เป็นคนขับแต่แฟนตีเป็นคนขับ ตีเป็นคนถ่ายภาพนะคะ อ่าขับรถสวนทางกับรถนักท่องเที่ยวนี่เยอะมาก โดยเฉพาะรถส่วนตัวนี่เยอะนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพดูค่ะถนนหนทาง นี่คือถนนหนทางตามเขตชนบทและอ่าเป็นถนนหนทางที่มุ่งหน้าสู่แหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยนะคะ อันนี้คืออยู่ที่วังน้ำเขียวนะดูนะคะ อันนี้มันจะเป็นมันเรียกว่าสถานที่เป็นทางก็แล้วกันเนาะทางเดินเท้าทางเดินทางปั่นจักรยานแล้วก็ทางวิ่งออกกำลังกาย ซึ่ง รอบอ่าเขาเรียกว่ารอบอะไรเขาเรียกว่ารอบหนองน้ำเลยก็ว่าได้นะคะวิวธรรมชาตินี่สวยสดงดงามโดยเฉพาะตอนเช้าๆกับยามเย็นเนาะจะมีนักท่องเที่ยวจะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวลาวนะคะชาวต่างชาติก็แล้วกันเนาะอันนี้ตีก็ไม่แน่ใจว่าจะมีชาวลาวอยู่ที่นี่หรือเปล่านะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าคนลาวนี่ก็กระจายไปทั่วจริงๆนะคะไม่ว่าคนลาวไม่ว่าคนอ่าประเภท เพื่อนบางคนเพิ่งก็มาทำงานบางคนเพิ่งก็มาท่องเที่ยวบางคนเพิ่งก็มาอ่ามีลูกมีผัวอะไรอย่างงี้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะก็จะมีหลายแง่มุมนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ดูค่ะความสวยความงามความเป็นธรรมชาติที่เขียวสดงดงามความอุดมสมบูรณ์และเพียบพร้อมอ่าเขาเรียกว่าเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบายคือถนนหนทางลาดยางมาตั้ง โอ้ตีตั้งแต่ทางเขาเรียกว่าทางใหญ่อะเนาะทางใหญ่จนมาถึงทางแยกก็แล้วกันเขาเรียกว่าทางอะไรทางที่อ่าเป็นทางหลวงเป็นทางสายหลักที่มุ่งหน้าสู่สระ ก็เรียกว่าชลบุรีนะคะถนนเส้นอ่าหมายเลขสามศูนย์สี่อ่ะแยกมาจากถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะดูค่ะนี่คือถนนชนบทบ้านนอกนะคะ โอ้โหถนนนะคะทุกคนดูค่ะสะดวกสบายวิวสวยสดงดงามโอ้ยขับรถรอบๆอ่าหนองน้ำนะคะวิวสวยมากๆอันนี้อีกหนึ่งจุดเลยนะคะที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายภาพวิ่งออกกำลังกายถ่ายรูปเซลฟี่นะคะทุกคนบอกได้เลยบรรยากาศดีมากวิวสวยนะคะนี่แหละค่ะธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์วิวภูเขาที่งดงามนะคะเขียวขจีนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ ก็ขับรถไปชมวิวกันไปเรื่อยๆดูถนนหนทางค่ะ ค่ะดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะขยะไม่มีทิ้งข้างทางนะคะไม่มีขยงขยะสองข้างทางสะอาดสวยงามและงดงามมากๆเลยค่ะนี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกอย่างหนึ่งเนาะนั่นแหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะฝากคลิปนี้ไปถึงหนุ่มลาวด้วยนะคะที่เคยพูดว่าอะไรเพื่อเรียกว่าจากคลิปก่อนๆที่ตีได้ลงไปนะคะที่มีหนุ่มลาวออกมาพูดถึงว่า ถนนไทยเนาะถนนไทยนะคะ บทสะดวกสบายท่อทางไปนาเพื่อนดอกเนาะเพื่อนว่านะคะอันนี้หนุ่มลาวเฉพาะบางคนนะคะอันนี้คือตีพูดเฉพาะหนุ่มลาวคนนั้นที่ออกมา ในคำคิดคำเห็นของเพื่อนเนาะว่าบทสะดวกสบายท่อทางไปนาเพื่อนดอกบุอื่นบอลขี้บอลเหี่ยวแล้วตีบอกได้เลยถ้าใครจะข้ามมาเปิด เปิดตูดนะคะเปิดตูดเยี่ยวกลางทางอยู่ที่เมืองไทยคงไม่กล้าหรอกนะเป็นซะขนาดนี้นะคะทุกคนเป็นตีตีก็ไม่กล้านะเพราะว่าอะไรหนึ่งสิ่งแรกนะคะอ่าถ้าเป็นตอนค่ำก่อนมืดเขาคงไม่กล้าที่มาเปิดให้ยุงกัดหรอกนะคะทุกคนอันนี้พูดตามความจริงนะเป็นตีตีก็ไม่กล้าเปิดนะเป็นขนาดนี้เนาะพี่พี่ที่ท่านและที่สำคัญอยู่ที่เมืองไทยนะ เพื่อนจัดระเบียบเพื่อนจัดอ่าการก็เรียกว่าห้องน้ำอ่ะสาธารณะกระจายไปทั่วนะคะสามารถเข้าได้ทุกที่นะคะไม่ต้องเสียเงินเหมือนอยู่บ้านเรานะฝากด้วยนะดุมลาวนะ อยู่ที่เมืองไทยเข้าห้องน้ำสาธารณะไม่ได้ใช้เงินนะคะ จะทำธุระอะไรก็แล้วแต่จะอาบน้ำอาบน้ำนะคะ คือฟรีทุกอย่างนะคะ บริการฟรีบ้านเรานี่ต้องได้เสียเงินเสียตังค์ก่อนนะ ถึงจะได้เข้าแม้กระทั่งเข้าอยู่บ้านคนเนาะไปขอเข้าห้องน้ำบ้านคนก็ต้องได้เสียเงินนะคะ ได้เสียเงินนะคะ นั่นแหละค่ะ จะมันมีจะเรียกว่าอ่า จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะตามถนนชนบทแบบนี้นะ เพื่อนยังมีห้องน้ำบริการฟรีและที่ทีนี้นะปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันก็เข้าฟรีนะคะ ปั๊มน้ำมันก็ยังเข้าฟรีโอ้ยสะออนความอุดมสมบูรณ์ความงดงามของถนนเมืองไทยค่ะ ความสะดวกสบายดูต้นไม้ค่ะสองข้างทาง เขียวขจีนะคะขับรถไปชมวิวไปโอ้ยบรรยากาศดีมากๆนะคะ ขับรถชิลๆนะคะ ทุกคนมากันสองคนละค่ะมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะคะ ตีกับแฟนตีอะค่ะมอเตอร์ไซค์แฟนตีเป็นคนขับตีเป็นคนซ้อนนะคะ ย้ำว่าแฟนตีเป็นคนขับตีเป็นคนซ้อนท้ายและเป็นคนถ่ายภาพนะคะ ย้ำเลยนะคะ เพราะว่าตีเองอะไม่กล้าที่จะขับรถอยู่ที่เมืองไทยหรอกค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตีเองอะยังยังเดินน่ะถ้าพูดตามตรงอะเดินก็ยังเดินผิดทางเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เส้นทางด้วยนะคะ แฟนตีเขารู้แล้วเขาก็มีใบขับขี่มีอะไรครบถ้วนนะคะ ตีก็ เลยถ้าจะขับตีถ้าจะขับรถอะตีก็ขับแถวใกล้ๆบ้านอะไรอย่างนี้ได้อยู่ ถ้าจะให้ขับออกมาข้างนอกตีก็ไม่กล้าหรอกนะคะ เพราะว่ารถอยู่ที่เมืองไทยก็เยอะมากนะคะ รถเยอะถนนนี่บอกได้เลยว่า ถึงแม้ว่ารถจะเยอะนะคะ ถนนก็กว้าง แต่ว่าการขับรถต้องระมัดระวังอยู่ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ เราประมาทไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าถึงบ้านไหนแล้วค่ะรู้แต่ว่ามุ่งหน้าสู่เขาใหญ่อย่างเดียวทะลุออกปากซ่องนี่แหละจะไปชัยภูมินะคะ ทุกคนขับรถโค้งไปโค้งมานะคะ เพื่ออะไรเพื่อจะชมบรรยากาศและความเจริญของถนนเมืองไทยนะคะ นี่แหละค่ะการพัฒนาของเมืองไทยนะคะ ถนนตามเขตชนบทนี่บอกได้เลยว่า สุดยอดนะคะ ถนนลาดยางไม่ลาดยางก็เป็นคอนกรีตแต่เท่าที่ตีขับรถเข้ามานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนอ่าเป็นลาดยางทางนั้นนะคะ ตั้งแต่ปากทางจนถึงเดี๋ยวนี้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะ แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆนะบรรยากาศบอกได้เลยนี่ค่ะ การทำการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยจะมีหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่ตีขับรถมานี่โอ้โหแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จุดรองรับนักท่องเที่ยวนี่มีเยอะมากนะคะ แล้วพืชการเกษตรส่วนใหญ่ตีก็จะเห็นเป็นหลายอย่างนะคะ หลายอย่างนะคะ ตั้งแต่ขับรถเข้ามาว่าจะเป็นข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง ไม่ว่าจะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกไม้หรือบางจุดที่ตีถ่ายภาพไม่ทันตีก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ บางจุดโหถ้าบอกได้เลยถ้าตีจะเริ่มนะ เอาแบบละเอียดยิบนี่โอ้โห ตีว่าภาพหนึ่งยาวไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะ เพราะว่าขับรถก็ใช่ว่าจะขับเร็วนะคะ ขับไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ผ่านตรงไหนจุดไหนตีก็ได้ถ่ายภาพให้ดูให้ชม และบอกได้เลยว่าถนนที่ตีตั้งแต่เริ่มเข้ามาตั้งแต่ทางแยกหมายเลขสามศูนย์สี่มานะคะ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว จนถึงจุดนี้นะคะ ถนนยังสะดวกสบายต่างแต่ว่าถนนจะขับขึ้นแบบขัดขึ้นเขาลงเขานะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็น อ่า จะมีทั้งไร่อ้อยด้วยนะคะ แถวนี้จะมีทั้ง อ่า สวนอ้อย หลายๆอย่างอะค่ะ พืชการเกษตรของเพื่อนเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเอาน้ำมาจากไหนนะ เพราะว่าขนาดอยู่เทิงเขาขนาดนี้นะคะ ทุกคน เพื่อนยัง อ่า เพื่อนยังสามารถนำไส้น้ำเข้ามาในการผลิตการเกษตรได้นะคะ ดูค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ ตีเองก็ไม่รู้ว่าเอาน้ำมาจากไหนเนาะ ก็ตีก็สงสัยนะ บอกตามตรงว่า ตีก็สงสัยเพราะว่าภูเขามันสูงอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าเพื่อนก็ยังมีงานแบบน้ำใสแบบยังไงอะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ดูค่ะ จุดรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ โอ้โห มีทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ นะคะ น่าจะเป็นตลาดด้วย โอ้ รถมอเตอร์ไซค์จอดเยอะมาก ดูค่ะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ รถเต็มค่ะทุกคน รถเต็มเลยค่ะ นะคะ โอ้โห นะคะ วิวนะคะ ดูวิวค่ะ ขนาดขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่คือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์นะ อะไร เราจะมาสามารถส่ายกล้องไปนู่นไปนี่ได้ แล้วกล้อง อ่ะ ภาพก็จะเห็นแบบ เออ เหมือนเราได้สัมผัสจริงๆนะคะ ถ้าเป็นนั่งรถใหญ่เนี่ย บอกตามตรงอ่ะ อ่า ตีไม่ ไม่รู้ว่าจะส่ายภาพยังไง ได้ภาพออกมาให้ อ่า เห็นแบบ เหมือนได้สัมผัสกับตัวเองเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูถนนค่ะ ดูถนนค่ะ สวยงามยาวจนสุดสายตาถนนลาดยางนะคะ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และตั้งแต่ขับรถเข้ามานะ ถังขยะตั้งอยู่หน้าบ้านเป็นจุดเป็นจุด ดูค่ะ สวนยางพาราค่ะ ดูสวนยางพารานะคะ อู้ยางอยู่นี้เพิ่นบอกว่าราคาไม่ธรรมดานะคะ ใครมีสวนยางนี่โอ้โหราคาแพงมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูค่ะถนนนี่คือถนนชนบทของแท้ของจริงนะคะ ถนนถ้าจะเรียกว่าบ้านนอกจริงๆก็ว่าได้นะ ไม่ใช่เขตตัวเมืองอะไรเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห บรรยากาศก็ฟ้าก็เป็นใจนะ ไม่แดดไม่ร้อนนะคะ ไม่มีฝนนะคะ ฟ้าก็เป็นบดๆ โอ้ยขับรถไปชมวิวไปนะคะ ฟ้าแดดหน่อยนี่ ท้องฟ้าสีฟ้า ภาพก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาทั้งนั้นนะคะ ทุกคน เป็นใหญ่ก็จะเป็นภูเขาทั้งนั้นนะคะ ขับรถมาแถวนี้แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ ชมวิวไป โอ้ยสุดยอดค่ะ ผ่อนคลายอารมณ์เห็นสีเขียวแล้วกับบรรยากาศดีๆนะคะ โอ้โห นะคะ ท้องฟ้านะคะ ทุกคนท้องฟ้าเป็นแบบมืดๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าสดใสเลยก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่จะร้อนนะคะ แต่จะร้อนค่ะทุกคนดูค่ะ โอ้โห อะไรร้านยี่สิบบาทหรือเปล่านะคะ นะคะ โอ้มาถึงจุดนี้นะคะ นะนะคะ ระวังหลงทางด้วยนะคะ ทางแยกหลายทางเลยค่ะทุกคน นะคะ บรรยากาศค่ะ เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตีจะไปเขาใหญ่ของแท้ของจริงนะวันนี้จะพาเข้าไปกันเขาใหญ่นะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ ชมบรรยากาศตอนเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงจุดนี้คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ จากกันไปด้วยการ ชมบรรยากาศบนถนนชนบทของไทยหรือว่าเขตบ้านนอกเนาะชมวิวสวยๆธรรมชาติงามๆวิวภูเขาที่งดงามและความอุดมสมบูรณ์ ของเมืองไทยต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยว มานะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าเราขับรถไปเรื่อยๆจะไม่รู้จักอิดจักเหนื่อยนะคะ ถ้าเราได้สัมผัสถ้าเราได้เห็นความสวยความงามทางธรรมชาติและเราได้สัมผัสแบบนี้นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านบ๊ายบายค่ะ